ขอนำเสนอบ้านในชุมชนนะคะ อยู่หลังปั๊ม PT ค่ะ อยู่ใกล้หอนาฬิกาเดชอุดมนะคะ เป็นที่ดินโฉนดคุดแดงค่ะ แปลงนี้นะคะ บ้านพร้อมที่ดิน หนึ่ง งาน เจ็ดสิบสาม ตารางวาค่ะ ตั้งอยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านไม่เหงาไม่เปล่าเปลี่ยว พร้อมมาพื้นที่กว้างๆ มีพื้นที่ปลูกต้นไม้นะคะ เดิมแล้วก็เป็น ที่ออกแนวสไตล์บ้านสวนนะคะ จะมีทั้งต้นมะม่วงนะคะ อยู่บนพื้นที่นะคะ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ บ้านพร้อมที่ดิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ตารางวา สนใจซื้อไว้ไม่ว่าจะไว้ต่อยอดทำกำไรหรือว่าจะไว้สำหรับการอยู่อาศัยนะคะ ท่านติดต่อนัดชมกันก่อนได้ค่ะ โทรคุยติดต่อสอบถามและนัดหมายล่วงหน้าตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลยนะคะ JK โนใส่ข้อมูลเบื้องต้นให้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ